ครับมื้อนี้ผมก็จะมาตอนกิ่งนะครับ ขยายพันธุ์พุทรานะครับพุทราไต้หวันพันธุ์หยกขาวนะครับสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ของผมมื้อนี้ก็สิเป็นการตอนกิ่งนะครับ หลังจากทดลองมาแล้วนะครับ เพราะว่าหาข้อมูลว่าเขาใส่การตอนบ่ส่วนมากก็จะบ่เห็นนะครับ ส่วนมากอ่าการขยายพุทราก็จะเป็นการเสียบยอดหรือว่าทาบกิ่งนะครับสิบ่ค่อยมีไผตอนนะครับเนาะ ผมก็เลยลองทดสอบตอนเบิ่งไปนะครับพอตอนออกมาแล้วผลปรากฏว่ามันออกรากดีครับรากอวบรากขาวดีนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับในการตอนบานนี้ผมก็เลยจะมาตอนเพิ่มนะครับนะเลยจะมาบอกวิธีกันครับ ตอนแรกก็ทดสอบไปแล้วนะครับ กิ่งที่ผมทดลองตอนกิ่งแรกนะครับ ตอนนี้ก็ตัดไปช่ำแล้วนะครับเนาะก็มีที่ตอนใหม่ๆสองสามกิ่งนะครับ ก็เริ่มออกออกรากแล้วนะครับตัวนี้ นะครับกำลังมา แต่ว่าก็ยังออกบ่ทันหลายครับเพิ่งเริ่มออกมื้อนี้ก็มาตอนเพิ่มนะครับก็เอา มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันสามารถตอนได้นะครับเนาะสำหรับพุทรา แต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังเขาคือบ่ค่อยนิยมตอนกันเนาะครับ เดี๋ยวลองตอนลองเอาไปปลูกเบิ่งครับค่อยมาเบิ่งผลอีกทีสำหรับการตอนนะครับ ผมก็จะขวัญกิ่งทิ้งไว้นะครับนี่ครับ ขวัญกิ่งทิ้งไว้ให้เขาแห้งก่อนนะครับ ก็เลือกที่กิ่งบ่แก่เกินไปเนาะ ที่ตอนก่อนนั่นก็ถือว่าแก่อยู่เด้ ก็ก็ออกรากอยู่ครับ ตัวนี้ก็สิไล่ตอนครับ ตัวนี้เป็นยกขาวนะครับ ยกขาวกับน้ำอ้อย พุทราหยกขาวกับพุทราน้ำอ้อยนะครับ ผมเอาไว้ เสียบไว้ในต้นเดียวกันเนาะ สองสองกิ่งนี่ เสียบสองกิ่ง สองกิ่งนี่น้ำน้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยก็เบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ยกขาว ยกขาวอีกสอง ตอนแรกสิเสียบไว้อย่างละสองกิ่งก็เพื่อยันมันบ่ติดเนาะก็เลยเสียบไว้ พันละสองกิ่งสำหรับตอนนั้นตอนแรกผมเอาสามรสมาปลูกเนาะ สามรสเสียบยอดนะครับ แต่ว่าตอมันน่าจะเป็นตอพุทราปลาเนาะตอไต่มันอีก แล้วก็มามาสามรส บัดนี้ก็เอายกขาว ยกขาวกับน้ำอ้อยมาเสียบทับสามรสอีกที่หนึ่งนะครับนี่เพิ่งเสียบปีนี้นะครับ อีกกิ่งนี้กิ่งนี้คือกิ่งใหม่นะครับที่ออกมาปีนี้เนาะ นี่ครับ เป็นพุทราไต้หวันนะครับ กำลังมีดอก แต่ว่าช่วงนี้ของส่วนมากที่เขาเฮ็ดกัน ส่วนมากที่เขาปลูกกันตอนนี้ก็น่าจะ ออกผลผลิตแล้วครับตัวของผมยังบ่ออกนะครับบ่ค่อยได้ดูแลปานใดนะครับเนี่ย แต่ว่ามันก็มีหมากอยู่นี่ครับ เป็นหน่วยอยู่แต่ว่ามันเป็นหน่วยอยู่กิ่งตอนนะครับก็อาจจะบ่ได้ไว้ผล ครับ มาต่อกันการตอนเนาะ จริงๆการเสียบยอดก็น่าจะดีนะครับนะแต่ว่าเอ่อคือผมบ่มีต่อป่าเนาะครับเนาะผมก็เลยต้องใส่หาวิธี ก็เลยคิดว่าการตอนนี้น่าสิน่าสิเอ่อได้เนาะก็เลยต้องมาลองตอนเบิ่ง ใครมีต่อป่าก็เสียบยอดเอาก็เสียจะเร็วนะครับ เพิ่มจำนวนได้หลายไว้นะครับ ผมควรจริงๆไว้ประมาณสองสามมื้อนะครับเริ่มแห้งแล้วเขาก็มาจะมาห่ม ห่มตุ่มนะครับเนาะขุยมะพร้าว เพราะผมก็มีน้ำยาเลี้ยงราก ตัวซอยอยู่นะครับ นี่ครับ ผมก็จะใส่น้ำยาเลี้ยงรากตัวนี้นะครับ ที่จริงผมซื้อมาฟื้นฟูรากต้นที่มันเอ่อบ่ค่อยใหญ่นะครับใบเหลืองที่มันโดนน้ำ รากมีปัญหานะครับตัวนี้ปริมาณหนึ่งลิตร บัดนี้ก็เลยเอามาลองทดสอบตอนเบิ่งนะครับเนาะ มันเป็นเอ่อวิตามิน บี หนึ่ง อยู่แล้วนะครับกับกรดอะมิโน เดี๋ยวผมแบ่งออกมานะครับพอขวดหนึ่งลิตรมันใหญ่ผมแบ่งใส่ขวดหน่อยมา ครับ ถ้า ถ้าบางๆนะครับ ให้น้ำยาเขาซึมนิดนึงนะครับบานนี้ผมมาห่มตุ่ม ปุ๋ยมะพร้าว ปุ๋ยมะพร้าวผม แช่ไว้ครับนี่ครับ ใครถนัดแบบใดก็ใส่ได้คือกันครับผู้ใดอยากใครมีไอ้ต้นปลูกไว้แล้วแต่ว่าอยากขยายพันธุ์แต่ว่าหาตอเสียบบ่ได้เนาะ ลองเอาไปตอนมันนะครับแต่ว่าผมก็ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดคือกันนะครับว่าเอาไปปลูกแล้วกิ่งตอนแต่ว่าผมก็ว่ามันก็จะบ่น่าต่างกันกับพวกฝรั่งนะครับ พวกบักซีดาเนาะอาจจะบ่เลื่อนกันอาจจะปลูกได้คือกันนะครับเพราะว่าต้นต้นบักทันมันก็บ่แม่นไม้สิ ต้นใหญ่แบบต้นบักม่วงบักม่วงครับสิต้นใหญ่ต้นหยัง บักทันนี่ก็ต้นบ่ใหญ่ปานใด สูสีกับบักซีดาเนาะปลูกจากกิ่งตอนก็น่าจะดีคือกันเพราะว่า มัดมัดให้มัน เวลาแกะมันแกะง่ายครับ จัดระเบียบนิดนึง บีบน้ำมัดพอหมาดๆซ้ำหนึ่งนะครับ หน้านี้มันเป็นฤดูหนาวเนาะลมมันตอนนี้ลมพัด ตุ่มเขาจะแห้งไวนะครับ ทางที่ดีก็หาฟอยล์ฟอยล์ห่ออาหารพวกนี้นะครับ เอามาห่มอีกทีหนึ่ง ผมบ่มีฟอยล์นะครับผมจะใส่กระดาษใส่กระดาษห่อห่อเอานะครับ ครับ กระดาษเก่าๆกระดาษห่อสีดาเก่าอะไรครับเอามาห่อนะ การห่อเนี่ยครับ ป้องกันการระเหยของน้ำนะครับควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นให้มันอยู่ในนี้นะครับ พอดีผมมีกระดาษ ห่อข้าวทางภาคอีสานนั่นเนาะเขาจะมีห่อกระดาษห่อข้าว ห่อข้าวงานบุญนะ มีเหลืออยู่ผมเลยเอามาห่มครับ แล้วก็หาซื้อง่ายผมในกระดาษห่อข้าว มันสิมันจะมีเคลือบพลาสติกพร้อม ป้องกันไว้นะครับ อากาศ แรงๆแบบนี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครอยากลองขยายพันธุ์พุทรานะครับลองตอนกิ่งก็ไปลองเบิ่งนะครับว่ามันได้ผลจังใดก็มาบอกสู่กันฟังนะครับนะสำหรับผมก็เพิ่งเพิ่งลองตอนเบิ่งนะครับปกติก็ตอนแต่บักซีดาครับบ่เคยตอนบักทัน ปลูกไว้แล้ววันนี้ ก็คิดอยู่เฮ็ดจังไดเนาะ สิหาไอ้ตอปลามาขยายก็บ่มี ส่วนไอ้ยอดที่ผมเอามาตอนแรก ขอจากหน้าคนรู้จักเพิ่นให้มานะครับเออสำหรับน้ำอ้อย ส่วนอ่ายกขาวนี่ผมซื้อซื้อซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วก็ปลูกไว้ทั้งผุนนะครับต้นหนึ่งแล้วก็ตัดมาเสียบนะครับ การเสียบนี่ก็ เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายอยู่ครับแต่ว่าเราต้องมีตอปลาเนาะ แต่ว่าการตอนนี่คือว่าเราบ่มีตอปลาเราก็ตอนเอาลองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิลองตัดไปปลูกเบิ่งนะครับไอ้ต้นต้นที่ซ้ำไว้น่าจะพอลงปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ผลจังไดเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ